สวัสดีทุกท่าน เราก็จะมาติดสุขภัณฑ์นะพี่น้องเอ้ยนะ เรื่องแล้วค่ะเนาะ อืมมาแล้วนะ
ติดตากหรือเปล่า
ไอ้
หืม
มอไซค์รอล่างลูกอีกเยอะ
อืมเอาเตึกนี้บ้า
กูถึงติดตากนะตากกันสตากตากที่ไรจอดกันเลย
เปลี่ยนย่างมาให้ส่ง
เออไม่ก็มานั่งแล้วดิกี่เสียตีนถูกปันตากบ่กี่ไกเอาที่ปะปูนหาสิฮะ
เนาะ
ปูนนะ
ตรงตวงตะตรงตวงตะตุยตาดิตะตรงตา
โอ้ยในระเบิดเจ็กสัตว์สองอยู่
ตะตรงตวงเลยตะตรงตวงตะเลยตะเลยตะเลยตะ
ฉีดเดอะจังเครนั่นนะไอ้เรากูตะนะ
มีทอง
ยืดระดับเด้อทุกไหมระดับเด้อกับตัก
ตั้งดู
ตากไหนไหนวัดนั่นน่ะตากกระโรคมันน่ะตากกี่นะตากซีดตากตรงนี้นะยังกูอีกยังอินมันระดับเด้อ
นี่คือ Cái gì? Ê, là phải nhọc cái này là bao này bên này bên này.
Ừ, tô.
Thì bữa nay thì cha bà nhọt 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 cái này là bao bên này. Chứ, ta cũng hơi cho là chết này.
Quay tô đi gì đấy.
Ờ. Nhọ, nó đốt là cái
Từ này từ từ này nhộ từ ghi từ ghi nhộ từ tu.
Thôi. Tôi thấy lên tụi.
Ừ.
Ô, bé lên này con này cho này lên là bữa này. Ô này yu lu lọc bay này nó. Anh này cái mọc này cái yu này cái biết là nhọ chơiเลย Ô, mà ơi.
À, cái nhộ hoa này rồi.
Mà ơi. Cho, bắt được taoเลย. Ha rồi. Ô, yu hoặc bay đi còn nữa. Chị cho chị cho cái. Thế là một cái chồng bé đấyบ่ ไปเลยตูนบ่บุกเวนนี่นะ Ya, ya ular tam này nè. Nó cũng thì mình tôi đẹp đi rồi. À. Ồ.
Mang tô.
Rồi gì có những mình nhọ gì đấy tụi này.
Hả?
Có chân nó làm lại cái sao giờ nhọ gì này chả nhọ nữa.
Ừ.
Ờ, này qua có bị nhọ cho nó này cái gì luôn có cái có cái là chân nhọ to cái gì có cái nhọ gì. Nhưng có phải mọc ra cái cái đó thì ba tụi này đào và cho nó mà này. Mi beng và lốn beng cái là là bố. Bây là cho nó bố ổn quá. Vô lấy mẹ tụi.
Ừ.
Anh đừng mà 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 cái này. Ôi.
Ừ. Nó cặp nó cái gì Ừ. Cứ tăng hai thì này.
Hả?
Thì này.
Là
Bụp.
Đi rồi.
เรียบร้อยทุกท่านเอ่อพร้อมใช้งานนะครับ อืม ทีนี้ก็ทำความสะอาดง่าย เพราะว่าผมไม่ได้ทำติดผนังนะทุกท่าน ถ้าทำติดผนังเนี่ยทำความสะอาดยาก ตรงนั้นมันจะถูยาก เคยมีประสบการณ์แล้วก็เลยไม่ทำติดผนังนะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำคูกันน้ำนะทุกท่านให้มันไหลไปข้างหลังอย่างเดียวนะไม่มันไม่ให้มันออกข้างนะ เอออ่ะอย่าลุยนะในคลิปต่อต่อไป ฝากไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ.